เมื่อเหล่าสัตว์พุงพลุ้ยต้องมาร่วมมือกันเป็นทีม โทนสีฟ้า แมวหน้าโฉดโทริโทริ จระเข้บ้ากาม คูเกมเมอร์ โทนสีเหลือง โพนี่หลงยุค Gibpuri และอลิซาเบธเป็ดต่างดาว โซราเอซีจี ความวุ่นวายแบบทีมจะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันได้เลย
เออ มา
สัตว์ในโลกจินตนาการกับสัตว์จริงๆอะ
ไปวิ่ง
ตัวประหลาดกับตัวธรรมดาเนี่ย
เฮ้ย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  ไปไปไปบวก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 
มี
หมียังเป็นของผมโอ้โหมันโดดเกาะเลย
เฮ้ยมามาดิมาดิมา ไหนไหนไหน
ต่อย
คุณครูต่อยมัน
เอาเหรอเอาเหรอ
เอ้ย
ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหน
โน
คุณครูโคตรทลาแล้ว
โน โน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ทลาแล้ว โอ้ ยถึงหัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยมันติดอะไรวะ
เว้เว้
คุณครูต่อยมันต่อยมันต่อย
ไปไหนไปไหน
เว้
มันต่อยมัน
เว้
ไปไหน
โซล่าไม่ถือผิวมาก
ลวนลวนลวนใส่มันลวนใส่มัน
ต่อยกู
ถือผิวมาก
ต่อยกูไว้ต่อยกูไว้
ไปไหนไปไหนไปไหนเออไปลงเก็บไปเอาเหรอเอาเหรอคนนี้เอาเหรอ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เออไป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 เอาเฮ้ยผมหลับ
ไปแล้ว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  คุณครูคุณครูกันไว้
จับมีไว้
เราหลับ
กันไว้กัน
จับมี
เราหลับ
ไว้กันไว้
ไว้จับมีไว้จับมีไว้
เราหลับ
ไม่
ไม่นี่หมีผม
เออ
เห็นหมีไหม
มาดิมาดิ
ไอ้แน่
ไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยหลับหลับหลับ
โดนไปกูแกไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาหมีไปอย่าเอาหมีไปเฮ้ยเอาดิ
อะไรอะไรต่อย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 
เออ
โอ้ย
ลวกไปลวกไป
ไปแล้วหมีลูกพ่อไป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 
ไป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  ไปไปไปเฮ้ยยังไม่หยุดอีกแล้วยังไม่หยุดอีกแล้วโอ้โหโอ้
ไอ้แน่ตีซะ
คอพับเลยแม่เอ้ย
พังผม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
เอาเหรอ
หมีหมีหมีของฉันหมีของฉัน
มาดิมาดิ
เอ้ย
มาดิ
เอ้ย
มาดิ
นี่
เอามาไอเดียวได้หมด
คุณครู คุณคุณต่อยต่อยต่อยแล้วตอนนี้คนจับต่อยคนจับเออได้แล้ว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 
ไอ้ต่อยอยู่ เออ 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 ไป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 เออ
ไม่
โอ้ยมันเตะอีกแล้ว
เอาโหโอ้โห เอาเหรอเอาเหรอไม่หมีของฉันหมีของฉัน
เออเออคุณครู
หมีของฉันเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ลากไปเลยลากไปเลย
เออเออเออ
ยโอ้ย
นี่นี่ต่อยต่อยต่อย
เออเออเออ
โอ้
โซล่าอย่ามาโซล่าอย่า
เออ
ไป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 
มา
สลบสลบอยู่
เออเออเออเฮ้ย
คุณครูคุณครูเอาลงไปเอาลงไปเอาไปโอ้โหมันลากแล้ว
ไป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 ทำแล้วไปทำแล้ว ไอ้เป็ดไอ้เป็ดมาดิไอ้เป็ดไอ้เป็ดเออ
เฮ้ยโซล่าไม่ถือเก่งมากเลย
เออแล้วจะต่อยฉันทำไมเนี่ยกีบโอ้โห
เออ
เราไม่ได้
วิ่งไป
เราไม่
เออ
วิ่งไป
ได้ต่อยคุณครูคุณครูมันกระโดดเตะเมื่อกี้
เออ เออ เออ
หมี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 
เออ เออจะเอาเอาเอาหมีไปไหน
โอ้ยโอ้
โอ้ย
เอาหมี
ยโอ้ยโอ้
มันเตะ
ไปไหน
ยสลบสลบสลบ
จังเลย
ไอ้
เอาอะไรอะไรอะไรเอาบอเอาบอเอาวะ
เว้ เว้
เอาวะเออเออเอา
ต่อยต่อยต่อยเดินพวกเดียวกันด้วย
เออต่อย
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เออ
เอ้
ยต่อย
เออ
ยแล้วโซล่าแล้ว
อีกแล้ว
เออ
โซล่าเออ
เออ
คุณต่อยกันต่อยกัน
ไปไหน
โซล่า
ต่อยกัน
คุณเกมดึงไปทางไหนแล้ว
ผิดทาง
โอ้โหแขนบิดแล้วโซล่า
คุณไปทางนี้ไม่ได้
ทางไหนทาง
อ่ะ
คุณ
ไหน
ช่วยช่วยช่วยโซล่าช่วย
ลงลงผิดทางเปล่า
จะบ้าแล้วคุณเกมมันขึ้นได้สองทาง
เออเออ
อะไร
ช่วยช่วยโซล่าช่วยช่วยช่วยแขนบิดแล้วแขนบิดแล้ว
ตอนละตอนละมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันขึ้นได้สองทางเหรอ
มาดิมาดิมาดิของมันอยู่นี่ของมันอยู่นี่
มันขึ้นได้สองทางมาโถ
นี่ ช่วยโซล่าช่วยช่วยช่วย
เออตัวละ
นี่ช่วยนายได้พักช่วยนายได้พักนี่
เอาดิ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  ได้อยากพักเหรอ
หัวชนโขกเองอีก
โอ๊ย
ไอ้
เออ
โอ้ยโขกหินอีกแล้ว
โอ้ มาทางนี้
เอ้ย
มาทางนี้โอ้ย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 
ใช่ทางนี้ทางนี้
อะไรอะไรโอ้ย
เออ
ทางนี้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 
ไปไหนไปไหนเอาเอานกนก
คุณครูไปกันไว้ไปกันไว้จะมาจับผมทำไม
เขาเอาหมีไปแล้วเขาเอาหมีไปแล้ว
คุณเก็บไอ้ดึงคันโยกดึงคันโยกดึงคันโยกเร็วๆดึงคันโยก
ไปทางไหนไปไหน เออเออ
โอ๊ยสลบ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 
เออเออ เฮ้ยอะไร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  อะไรอะไรอะไร
ไม่
โอ๊ย
อะไร เอาไป
เราจะต่อยผมทำไม
เอาเอา เออได้แล้วบีบีลอยมาแล้วบีลอยแล้ว
พี่คันโยกเร็วดิ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรอะไร
ทำไมมันไม่สุดอ่ะ
อะไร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 
โอ้ย
ขอบคุณมากคุณครูคุณครูช่วยดึงจะช่วยช่วยเราดึงคันโยก
โอ้โหโอ้โห ได้ ได้ ทุเรศมาก ไอ้ต่อยแม่งต่อยแม่ง
คุณครูไม่ช่วยเราดึงคันโยก
แม่ง ตบศึกนี่มันไส้ศึก
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยน้องมาน้องมา
หมี
เอาน้องเอาน้องเอาน้อง
หมีแล้วหมี
เฮ้ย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 อย่าอย่า
กู
นี่ไง Rider Kick Rider Kick
เออนั่น แหละสวย สวย เออเออไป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 เอา
ไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้หลับ
อะไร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 โอ้ยดูมัน
โอ้ยปืนสิว่าปืน
หมัดเป็ดนี่มันอะไรเนี่ย
หลับ หลับไป
เพลงหมัดเป็ดเหรอ นี่ไงถีบแม่งเลย
หลับไป เออ
ถีบ
หลังแอน
ไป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 
ไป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 
โอ้ย
เอาแล้วจะต่อยผมทำไม
ไม่ใช่ต่อยเกมบุรีต่อย
สี่ เออ เออ
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ด ไอ้เป็ด
ฉันช่วยลากตัวละฉันช่วยลากทางนี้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 
ไอ้เป็ด ไอ้เป็ด เออ ลากไปไหนลากไปไหน ลากไปไหน
โอ้ยโซล่ายังไงแล้วอ๋อ
เออ เออ เออมามา
โอ้ย
มามามาเออ เฮ้ยเอ้ยเอาโอ้โหมันมันดัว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 ปล่อยมันไป
โอ้ย
โอ้
ไม่ได้ปล่อยมันไปไม่ได้
เว ก เวก
ปล่อยมันไปไม่ได้
เว ก
ไอ้ดัว
พลังนก
เออ
เวกเวก
เออ
ทางไหนโซล่าทางไหนบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านเราอยู่ไหน
พลังนกของเวก เวกทางนี้เออ
นี่ไง นี่โอ้ย
เราเราตายคุณกิ๊ฟเราตายปกป้องหมีไว้
คุณครูคุณครูเร็ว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 
โอ้
เออ
คุณกิ๊ฟ
ย
เออโซล่าตาย
เออไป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 เก็บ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 
โอ้ยโซล่าได้ตายเลยเหรอโซล่า
เก็บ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 เลยเก็บเลย
แยกตาย
เร็ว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 
คุณครู
เร็วเร็วเร็ว
มาดึงกันมาเออฟาดไปฟาดไปฟาดไปกันไว้กันไว้กันไว้
เออไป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  ไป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 
โซล่ามาแล้วคุณครูโซล่ามาแล้ว
ไปไหนโอ้โหโอ้โห มันเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอ้ดูคนนี้ไอ้เด็กคนดูคนนี้มันเอาเรื่องว่ะ
ฟาดมันฟาดมัน
เวก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมันไม่ไม่ได้
นี่
เว
นี่เอ้ย
ก
เออ ไปไหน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 
เว ก เขา
ไปไหน
จะไปไหน
ไปไหน
ขนมของเขา
โอ้ย
เออ
ขนมของเขา
ไปไหน ไปให้ไป ไปให้ไป ไปให้ไป
เวก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโซล่าโอ้ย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 ดึง
ต่อยต่อย ติดอะไรกันวะเนี่ย
โอ้
ติดข้างใน
ติดพุงฉันเองแหละพุงฉันเองแหละ
โอ้
ไอ้นะ
โอ้
ไอ้พ่อโนรี
อะไรวะ
จะเอาไปไหนจะเอาผีไปไหน
เดี๋ยวผมขึ้นกันผมขึ้นกัน
คุณจิ๊บบอก
ไม่ให้เว้ย
คุณจิ๊บตอนนี้นะคุณจิ๊บ
ขยโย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 
ไปไหน เฮ้ย
นี่
โอ้ยตาย
จิ๊บ
เฮ้ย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 
เราตาย
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยมามาเร็วมาเร็วมา
ไม่ได้ก่อไว้
ตีดิตีดิ
โซล่ายื้อไว้โซล่า
ต่อยมัน
ถีบถีบถีบ
ยื้อไว้ยื้อไว้
ต่อยมันต่อยมัน
ถีบถีบเอาถีบไม่โดน
ต่อยมัน ต่อยเร็วต่อยเร็ว
ถีบ
ต่อย
ไม่อยู่
เร็วเร็วเร็วเออ
ไม่อยู่
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไงไปกูลากไปลากไป
เอาเอาลากลากไม่ได้ลากไม่ได้เออเออเออ
นี่ต่อยแม่งกูเลยต่อย
มือไม่แน่นอีกเกมนี้เอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ววันวันไม่โซล่า
ไม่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 อย่าคุณกิ๊ฟอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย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 เออนั่นแหละนั่นแหละลวกไป
โอ้ยโอ้ย
ลวกไป
คุณกูต่อยมัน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 เออ
ลวกไปเออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแว้น
ไม่
ลวกไป
แว้นหมีแว้นหมีหมีแว้น
น้องหมี
ลวกไป
อย่าเพิ่งเดินคุณกิ๊ฟหมีหมีกำลังจะ
เอาดิ
คุณครูต่อยข้างหลังได้ต่อยข้างหลังได้
ไปหมี ไปต่อยไปต่อยโทลี่ไปต่อยโทลี่
แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังวิ่งขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค
เออนั่นแหละสวย
เออเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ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 
เออเออ
เออ
ดีมาก
ไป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 
โซล่า
ไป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  เออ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 เร็วเร็วเร็วมันเย็บอยู่มันเย็บอยู่โอ้โหคอพับแล้วโอ้โหโอ้โห เอาเรื่องวะ
เอาเอา
เอาเรื่องเอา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 ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรเป็ด
เอาวะล่ะ
ขนมของข้า
เอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะมาดิมาดิมาดิ
เอาละเอาละเอาละ
มาดิมาดิ
จับมันได้
เออ
มานี่เลยมานี่เร็ว
จุกจุก แต่จริงอย่าใช้อาวุธดิว่าคนจริงเขาไม่ใช้อาวุธกันเออ
ทำไมมันหยิบไม่ได้วะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะตัวตัวอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
เออ มาดิมาดิแกมาดิ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
คุณคู่คุณคู่จับหน่อยจับหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกบวกบวก
เออเออเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเร็ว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 มันเร็วมากมันเร็วมากมันเร็วมาก
เออ มาเออไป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 เฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วต้องมีคุณครูขันโยกขันโยกขันโยกเร็วขันโยกขันโยก
ขันโยกขันโยก
ไปโยกโยกโยกเร็วเร็ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหมันโดดถีบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยกโยกคุณ
เฮ้ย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 อย่าอย่า
โยกเร็วโยก
เออเออ โอ้ยโอ้โห
ตายเราตายโซล่าเราตาย
คุณครูตายเลยไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายคอพับเลย
คุณครูครูเอาชิ้นเล็กชิ้นเล็กชิ้นเล็กไอ้ชิ้นใหญ่มาแล้วชิ้น
ใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้ว
คุณกิ๊ฟไปเอาชิ้นใหญ่เราโกยชิ้นเล็กไว้
โอ้ยจับไม่แน่นเลยไปไป
เร็วเร็วเร็วคุณครู
ไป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 
วิ่งเดียวกันวิ่งโอ้ย
เฮ้ย
ต่อยอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้ยอัปคัดล่วงเลย
นี่เออทำไมมันต่อยแล้วว่าถือของได้ไหมนี่
เออเออ
เฮ้ยเราถือถือเราถือเรียนเราเราถือดิ
ไม่เธอต้องอ่าอันนี้
เออ
มันจะมี
ไอ้คุณครู
แต่นั้นน่ะต้องถือสองมือ
เราถือสองมือแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถือสองมือมันจะเพาะไปพร้อมเพื่อน ถือมือเดียวคือลากคนเดียวจะเร็วกว่า มันวิ่งมาแล้วคุณครู
อย่าอย่าอย่าเข้าหลังอย่าเออ แม่งเอ้ยบล็อกหลัง
ของผมของผม
เฮ้ยตีกันมาดิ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 
มันไม่โดนนี่ถือไป
ไป
ไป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 คุณครูถือเลย
อะไรอย่าไปยุ่งกับเขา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 
โอ้ยคุณครูน่ารำคาญมากเลยอ่ะ
เอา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 โทษว่าเรารำคาญอีกเอาเอาเอายังไงโอ้ยโอ้ยเอา เอาตายเลยเหรอ อย่างวะ
โซล่าโซล่าโซล่าอยู่ไหน
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนับถอยหลัง
ไปไปไป
มาถอยหลังไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันตะกี้มันมีขึ้นถอยหลัง
เฮ้ย
ซ้ำซ้ำเอาต่อยต้านไหนต่อยหน้าผม
ไปไหนไปไหน
ตอนนี้
อย่าหนีไปไหน
คุณครูไปแล้ว
เย็บเย็บเย็บเออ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 ไปไหนไปไหนไปไหนเออ
โอ้ยคุณครู
เอาแล้วผมจะปล่อยให้คุณรอดได้ไงเล่าไปต้องพาไป ไป
ไม่ฉันไม่ปล่อยมือ
ถอยถอยหลีกหลีก
โอ้ย
หลีกเลยหลีกเลยหลีกเลยหลีกหลีกหลีกดิ
ไม่
หลีกอะไม่ไม่หลีกอะฮะฮะเอาเหรอ
ถอยถอยถอย ทำไม
อะไรเอาคนละทางเอา
โอ้ยคุณครูต่อยแล้วผม
แย่แล้วอ่ะอีหกวิห้าวิ
ไม่ยื้อไว้คุณครูยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เฮ้ยชนะแล้วเย้
ไปเลย
โอ้โหแล้วดูท่าหน่อย
ดู slow ดู slow ไปเลย
คุณครูโคตรนักเลง
คุณครู
เป็นไงเป็นไงผมไม่เก่งแต่ผมใส่เดียวได้หมดนะเว้ย
ไอ้ทุเรศเลย
โอ้ยโอ้ย
ต่อยคว่ำหมดเลยต่อยคว่ำหมดเลย
แต่ว่าจริงๆมันน่าจะเวลายาวกว่านี้ป่ะแต่มันจบเวลา demo เปล่า
ใช่
ใช่
ใช่ปะสติกเกอร์ลาย Gibpuri และของเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ